ไม่ได้นะมันมีบอกแล้วนะ
จำพ่อได้ไหมลูก ฮะ ปะปีไง
ไม่น่ารักเลยมาทำแบบนี้
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
ไม่น่ารักเลยแบบเนี้ย ตีคนอื่นเขาอ่ะมาตีหมามีอ่ะแล้วก็หัวเราะอะมามีไม่ชอบเลยหมามีบอกไม่ให้ทำไง ไม่รู้เรื่องนะ
<laughs>
นี่มา
เฮ้ย
หมามีไม่ให้ทำนะ
เออเออนั่นนะ เหลี่ยมว่ะ
โนโนเขารู้นะแล้วเขาก็แบบ
อืม
มามีพูดว่าอะไร
คือเขาโมโหจริงนะลูก อย่าทำ ปะปีเข้าข้างหมามีนะ อย่าทำอย่าทำหมามี
มามีพูดว่าอะไรไม่เข้าใจใช่ไหม มามีไม่เล่นนะ
<laughs> ตายแล้วเจอเด็กแบบนี้โอ้โหลูกใครเนี่ย ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ไม่มันนั่งตบนานแล้วก็มันตบแล้วมันก็ทูจ้ามันตบแล้วมันก็ทูจ้า
หืม ทำไมทำร้ายร่างกายหมามีอะลูกหืม
มันทำนานแล้วถึงโทรหา มันทำนานแล้วก็เลยโทรหานะ
อย่าทำหมามี หมามีเป็นผู้หญิงต้องดูแลหมามีไม่ใช่ทำร้ายหมามี ดูแลหมามี เออเออ
ต้องมากดเลยถ้ากดมันจะตีนะ
ไม่กด
ไม่ต้องกด
ไม่กด
ไม่กดก็คือไม่กด
กด
ไปโรงเรียนเลยไปโรงเรียนเลย
ไปแล้วไม่มีไปแล้ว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  ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไปแล้ว
งั้นมาอยู่กับปะปีนะดื้ออะ
อุ้ยปะปี้เอาไปแล้ว ปะปี้เอาไปแล้วนะ ปะปี้เอาไปแล้วทำไงอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อหมามีนะปะปีเอามาอยู่ด้วยนะ
มามีไม่อยู่ด้วยแล้ว มามีไม่อยู่ด้วยแล้ว
ปะปีเอามาทำงานนะ ซนอ่ะปะปีเอามาทำงานนะ
มาเอาไปเลย มาเอาไปเลย
อันนี้ไม่ทำอะไรเลยกวนแต่หมามี
มาเอาไป
ถ้ากวนแต่หมามีแบบนี้ปะปีเอามาช่วยงานนะ
แล้วก็มาแกล้งตบหน้าหลายรอบแล้วแล้วก็ขอโทษแล้วก็จูบแล้วก็ตบใหม่10 กว่ารอบแล้ว
ถ้าทำ ถ้าทำแบบนั้นอีกนะปะปีเอามาทำงานนะ
ตบตบแล้วก็ขอโทษไม่เคยทำแบบนี้แล้วก็หัวเราะไม่สำนึกเลยจนต้องโทรหา เพราะว่าสอนไม่ได้แล้ว
จำไว้เลยนะปะปีเอามาทำงานแน่ เป็นนักเลงโตแต่ทำกับหมามีแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะ มามีบอกทำไม่ได้ไง ต้อไม่หัวเราะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาทำงาน เดี๋ยว
เอาไปเลย
เดี๋ยวไปรับมาเลย เขาไม่ชอบกัน
ไม่ต้องให้อยู่กับมามีแล้ว
อยู่นั่นให้ดูแลหม่ามี้ไม่ใช่ให้ทำร้ายหม่ามี้
เอาไปเลยข้าวเคิลก็ไม่ได้กิน แล้วก็มาเจอเด็กแบบเนี้ย ก็ดูเขาสิ ที่หนูโทรหาไม่ใช่อะไรนะ ดูเขาสิ ก็ ร้องไห้แล้วก็
หลอกอะดิ หลอกประจำ
ปีอัดคลิปไว้ใช่ไหมอัดคลิปไว้ใช่ไหม
อัดไว้เดี๋ยวโตไปให้มันดู
พฤติกรรมเขาอะ ไม่มีใครทำอะไรเลยอะร้องไห้
<laughs> เอ้ยมันเอาใจปะปี๊เว้ยมันฉลาดเว้ย <laughs> หมอนี่มันฉลาดเว้ย เออมันเรียกปาปี้ เพิ่งเรียกเนี่ยแหละ นิมาดูแลหม่ามี้สิ ไม่ใช่ไปตบตีหม่ามี้นะ อย่าทำนะ
ต้อมไปเอาผ้ามาปิดจอ
อย่านะ อย่านะ
อะไรล่ะมันมีไม่ได้คุยเราไปไกลๆก่อนมันน้ำหกเนี่ยเปียกที่นอนเห็นไหมเนี่ยเอาน้ำมาหกใส่ที่นอนอ่ะหนีหนีหนีน้ำหกเปียก
ถ้าดื้อ ถ้าดื้อมากนะ เอามาทำงานนะ เออ อยู่นู่นทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ย
ก็ดู
นะ เดี๋ยวตาก็เป็นกุ้งยิงฝุ่นเข้าตาอีก โอ้อวดผ้าใหม่ด้วยว่ะ
ไม่ ไม่เอาผ้าปิดหน้าทำไมทำแบบนั้นล่ะ
เออปล่อยทำไปปล่อยทำไป เดี๋ยวรู้ว่าทำไม่ได้จะทำ
ไม่ต้อเราคิดได้ไงอ่ะ มันเหมือนไอเด็กลอกอะสมัยก่อนอะที่มันแบบ
<laughs> เด็กเปรต
ไอเด็กลอกที่มันสู้ใครไม่ได้มันก็แบบทำได้แค่เนี้ยไอเด็กขนตูดอ่ะสมัยเก่าอ่ะ
นี่ เออ ระวังมันจะเป็นเด็กเปรตเนี่ย กวนตีนขึ้นทุกวันเนี่ย
ไอ้ต้อมันกวนตีนประหลาดแล้วหนูจะโทรหาทำไมอ่ะหนูต้องรับมือแบบเนี้ยทั้งวันเนี่ย ต้องรับมือแบบเนี้ย
ไม่อะไร ไม่จริงเหรอ ไม่เหรอ
ไม่เรื่องอะไร ไม่อะไร
แพ้แล้วเว้ย
ไม่อะไร
รู้สึกแพ้แล้วเว้ย รู้สึกแพ้แล้วเว้ย
ปิดไฟอะไร ปิดไฟอะไรอ่ะ อะไรนี่มันโทรศัพท์อ่ะ
อย่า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 ฟังมามีฟังมามีเลย
อุ้มอะไรเมื่อกี้น้องทำแบบนี้ เมื่อกี้น้องทำแบบนี้
ถ้าไม่ฟังมามีปะเปี๊ยะมาทำงานนะ
อ่ะ
ให้อยู่สบายสบายก็ดีอยู่แล้ว
ดูมาทุจ้า
ขอโทษเหรอขอโทษดีๆขอโทษมามีดีๆเลย ดีมาก
ขอทุจ้านะ อืม แต่ต่อว่าอย่างเงี้ยแล้วต่อว่าอย่างเงี้ยมันได้เหรอวะ พอจะมีแบบคือเมื่อกี้คือไม่เอาเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้ไง จับมือต้อดู
โอ้โหโอ้โหโห ไปติดใครมาวะ โอ้โห
มันจะใช้เรา จะใช้เรา
โอ้โห
แล้วเมื่อ
ไม่ใช่ปิดไฟแล้วแกล้งหมามีอีกนะ
กี้ต้อเห็น
อย่าให้ปะปีรู้นะปะเปี๊ยะมาทำงานนะ
โดนแบบนี้ทุกวันเลยอะต้อ ลุกขึ้นไม่ได้อะมันมีเจ็บเมื่อกี้มีคนตีมันมีตรงเนี้ยมันเจ็บ
อยู่กับมามีก็สบายอยู่แล้วยังไปทำร้ายหมามีอีก
อุ้มไปไหนอะ ปิดให้ใครปะปีก็ไม่เห็นดิต้อน้องจะปิดไฟไม่ให้ต้อเห็นหน้าต้อดูสิ
จะหนีไง
<laughs> เขารู้ทัน เขารู้ทันนะ
ก็จะหนี อ่ะเขาก็รู้หมดแหละ
แล้วปิดปะปีก็ไม่เห็นน้องนิมาน้องนิมาคิดได้ยังไงอะถ้ามามีปิดปะปีไม่เห็นนะ ปะปีไม่เห็นนะลูก
ปิดปะปีก็เห็น
อุ้มปิดปะปีไม่เห็นน้องนะ แล้วปะปีไม่เห็นนะ
ไหนสัญญาก่อนสัญญาก่อนว่าอย่าตีหมามีนะสัญญาก่อน สัญญากับปาปีก่อนว่าอย่าไปทำร้ายหมามีนะอย่าตีนะ
เอ้ย อืม ได้ยินแล้วอืม
รักหมามีมากๆนะครับรู้ไหม
พูดกับ ปะปีคุยอยู่เนี่ยบอกปะปีก่อนเร็ว
ไหน ไหนพูดรักรักหมามีมากๆก่อน ถ้าไม่รักหมามีทำร้ายหมามีอ่ะปะปีเอามาทำงานนะ ดูแลหมามีสิ เออดีดี ดูแลหมามีดีๆรักหมามีมากๆอย่าดื้อกับหมามีรู้ไหม
ไหวใช่ไหม ก็ดูแลแล้ว
ดูแลหมามี อย่าให้หมามีเหนื่อย ถ้ามามีเหนื่อย มามีเหนื่อย ปาปีเอามาทำงาน อยู่ลำบากแน่ อยู่กับปะปีอ่ะ นั่นแหละ รักมามีมากๆ เออ มันก็รักเป็นน่ะ เออ ดีมากลูก ไปไปปิดไฟให้หน่อย โอ้โหมืดเลยไม่เห็นเลยเว้ย โอ้ยไม่เห็นเลย ใครทำอะไรไม่เห็นเลย ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม เขาเห็นอยู่ เขาเห็นอยู่
เปิดเถอะ ปะปี้เห็น คิดได้ไงวะ ปะปี้เห็นอยู่ดีอ่ะ
มันมืดไม่สนิทลูก เห็นอยู่
เปิด
ฉะนั้นจะทำอะไรอ่ะ เขารู้เขาเห็นหมด
เปิดเถอะไม่ต้องมันเขาเห็นลูก น้องเปิดเถอะ น้องเปิดเถอะเร็ว น้องเปิดปะปี้เขาเห็น
เออ เออ
ไม่ปะปี้เขาเห็นนะไปเดี๋ยวกินนม เปิดไฟเปิดไฟกินนมแล้วเดี๋ยวมันวางเปิดไฟแล้ว
เอาวางให้เขาซิว่าเขาจะรักหมามีไหมว่าจะตีไหมถ้าปะปีก็มานะ